เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็น Honda Accord ครับ Accord ตาเพชรครับขับดีวิ่งฉิวเลยตาเพชรท้ายสั้น บอดี้สวยสภาพดีมากไม่มีโดนชนแห้งๆภายในกริ๊บมากครับรถมือสองของแท้ในเล่มเลยนะครับเครื่องหัวฉีด F ยี่สิบสอง A เกียร์ธรรมดาน้ำมันล้วนๆนะครับคันนี้ไม่เคยแก๊ส เครื่องดีเกียร์ดีนะครับตืดๆเลยสายซิ่งไม่ควรพลาดครับรุ่นนี้น่าสะสมน่าใช้ ขับดีวิ่งฉิวแน่นอนครับ Honda Accord นะครับ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทครับรถน่าเล่นน่าสะสมน่าใช้ครับ เบาะหนังเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าครับ สมบูรณ์นะครับแผงประตูไฟส่องสว่างที่ประตูยังติดครบอยู่เลย เพจเดิมครบแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power ล้อยางสวยๆท่อเสียงนุ่มๆของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วด้วยระบบไฟติดครบ พิกัดดูรถอยู่ลำพูนนะครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เป็นตัวประกอบนอกนะครับคันนี้ ตะเข็บซอกหลืบรอยพับรอยอาร์คอยู่ครบๆไม่มีชนบอดี้สวยมาก ห้องเครื่องสวยสะอาดเช่นกันสนใจสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ